เคล็ดลับนี้สายมูไม่ควรพลาดเลยค่ะ หลายคนนะคะที่เข้ามาปรึกษาแล้วก็ถามว่าครูคะจะทำอย่างไรดี ใจมันไม่นิ่งเลย ซื้อเลขก็เฉียดไปเฉียดมา ซื้อก็พลาดนะคะ หรือวันนี้ขายของไม่ปังเลยค่ะ อยากเพิ่มยอดขายปังๆนะคะ อยากเฮงค่ะ ครูจะเอาเคล็ดลับมาฝากก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ อย่าลืมกดแชร์เป็นสะพานบุญให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะคะ ใครที่กำลังติดขัดอยู่ก็ขอให้ทุกคนนะคะ รื่นไหลโชคลาภไหลไหลมาเทมานะคะ ให้ทุกคนทำตามนี้ เวลาที่เราฟุ้งซ่าน หรือบางคนอยากนั่งสมาธิแต่จิตไม่นิ่งเลย หลับตาปุ๊บนะคะ มีแต่ภาพลอยมาเต็มหัวเลย ใจเนี่ยกระวนกระวายตลอดเลยนะคะ คิดถึงเป้าหมายทีไรใจมันฟุ้งซ่านตลอด ให้เราทำแบบนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆ ให้ลึกที่สุดเท่าที่จะทำได้ แล้วก็กลั้นไว้เท่าที่เรากั้นได้ แล้วก็ค่อยๆผ่อนลมหายใจของเราออกมา เบาๆนะคะ แล้วก็สูดลมหายใจเข้าไปใหม่ ทำแบบนี้นะคะ เจ็ดครั้ง ทำแบบนี้นะคะ เจ็ดครั้ง เจ็ดรอบ ให้เรามีความรู้สึกถึงความรู้สึกตัว เข้าถึงตัวเอง แล้วเราจะไม่คิดอะไรค่ะ หลังจากนั้นเราจะเริ่มรู้จักแค่ลมหายใจตัวเราเท่านั้น ความฟุ้งซ่านหรือสิ่งต่างๆที่เราปรุงแต่งความคิดของเราเอง ที่มันทำให้จิตใจมันวุ่นวายกระสับกระส่าย เฮ้ยเลขไหนดีเลขนั้นก็ดีเลขนี้ก็ดังนะคะ มันจะเริ่มเบาลง แล้วเราจะสังเกตได้เลยว่า อ๋อ ลมหายใจเข้า พักไว้ก่อน ผ่อนออก เบาๆแบบนี้นะคะ แก้ความฟุ้งซ่านดีนักแล และมันเป็นการฝึกสมาธิในตัวเรานะคะ แบบไม่ต้องนั่งสมาธิเลยก็ได้ คุณจะรู้จักตัวเองมากขึ้นและมีสติมากขึ้น เปลี่ยนเป็นอีกคนหนึ่งเลยนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนอาจจะเป็นคนที่ผลีผลามนะคะ เป็นคนใจร้อน เป็นคนที่กระโชกโฮกฮาก หรือเป็นคนที่คิดไม่ทัน ทำอะไรก็พูดก่อนคิดหรือตัดสินใจไปก่อนที่จะได้คิดด้วยซ้ำไป คุณจะกลายเป็นคนที่มีประสิทธิภาพ เป็นคนที่มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้น เวลาที่คุณทำธุรกิจ คุณทำในเรื่องของการค้าการขาย โชคลาภ แม่น เป๊ะ ดีขึ้น ทุกสิ่งทุกอย่างชีวิตเราดีขึ้นมากเลยนะคะ เฮงเฮงรวยๆนะคะ ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะคะ มั่งคั่งร่ำรวยเป็นเศรษฐีถาวรตลอดกาลค่ เฮงกว่าย่อมดีกว่าค่ะ